ตู้เย็นซัมซุงอินเวอร์เตอร์ไฟเข้าไม่เย็นคอมไม่ทำงาน วันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คยังไงเรามาดูกันครับ ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับตู้เย็นซัมซุงอินเวอร์เตอร์ขนาดนี้น่าจะเป็น 13 คิวนะครับผมอาการของเขาเขาบอกว่าไฟเข้าไม่เย็นอาการนี้ตรวจเช็คยังไงของตู้เย็นซัมซุงอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับนี่แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กดูเลยครับว่าไฟเข้าหรือเปล่าเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมเบื้องต้นนะครับไฟเข้าหรือเปล่านะครับผมเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ มับเข้าไปนะครับเสียงดังแป๊บอย่างนี้แสดงว่าไฟเข้านะครับผมมาดูด้านหน้าครับนี่นะครับดูด้านล่างก่อนนะครับผมไฟติดหรือเปล่า นี่นะครับ LED ติดนะครับผมนี่ครับการปรับก็โอเคก็จริงๆแล้วไว้เลข3นี่ก็พอนะครับกึ่งกลางก็เรื่องธรรมดานะครับผมอันนี้ปรับถูกต้องนะครับผมดูด้านบนครับเราดูก่อนว่าพัดลมหมุนหรือเปล่านะครับ นี่หมุนครับมันโชยออกมานี่ครับมันลมมันโชยออกมานะครับโอเคก็หมุนอยู่ โอเคนะครับก็ถอดปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับผมถอดปลั๊กครับนี่ครับเปิดดีครับน็อต3ตัวนะครับผม หัดทำก็พอทำได้แต่ถ้าไม่ใช่ช่างก็ถ้าเกิดเจอการเสียมากๆเราไม่สามารถทำได้ก็นำส่งช่างตรวจเช็คนะครับผมเรื่องฟืนไฟนั้นมันอันตรายแต่ถ้าไม่ใช่ช่างก็ดูเป็นแนวทางได้สำหรับช่างใหม่ก็ดูได้เลยนะครับผมเอาไปปฏิบัติได้นะครับเปิดออกมาครับเมื่อครั้งก่อนน่ากลัวจะคงจะมีเรียกว่าการมดเข้านะครับผมครับผมมดตัวเล็กมันเข้าชอบเข้าโปรแกรมนะครับผม โอเคครับในเมื่อเราถอดออกมาแล้วอย่างนี้แล้วตอนนี้เรามาเสียบปลั๊กครับเรามาดูว่าบอร์ด2บอร์ดนี้มันฟ้อง error อะไรหรือเปล่า มับเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันกระพริบยังไงนะนี่กระพริบ2ครับ นะ1 2ครับดูก่อนนับเล็กครับผมเอาเล็กก่อนนะครับ1 2 3นี่3ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับบอร์ดใหญ่นะครับผมโอ้กระพริบถี่ยิบเลย1 2แค่2ครับ ดูก่อนครับ โอเคอันนี้ขึ้นต้นด้วย2ครับเดี๋ยวเรามานับใหม่เริ่มต้นใหม่ครับ2เปล่า แล้วนับต่อครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แหน่อันนี้อาการแปลกๆจริงๆแล้วมันจะต้องกระพริบ10 ครั้งเลยแต่อันนี้มีเบิ้ล1 2ก่อนนะครับเหมือน test ก่อนดูดีครับเริ่มต้น1 2แล้วหยุดตามนั้นนะครับ โอเคนะครับถ้าเป็นอย่างนี้และคอมไม่ทำงานนะครับเงียบกริบ แต่มีการดูดหน่อยๆนะครับชัดเจนนะครับผมดูดหน่อยๆนะครับอาการอย่างนี้บอร์ดอินเวอร์เตอร์กระพริบ3ครั้งแล้วก็บอร์ดใหญ่กระพริบ10 ครั้งโอเคครับอาการอย่างนี้ค่อนข้างจะมั่นใจว่าคอมพังแต่มันมีการกระพริบล่วงหน้าก่อน2ครั้งอันนี้เราเดี๋ยวจะสรุปจะทดลองให้ดูว่าคอมเสียหรือเปล่าถอดปลั๊กครับเดี๋ยวสนุจะ test ให้ดูครับเราอยากรู้ว่าคอมมันเสียหรือไม่เสียถ้าคอมมันเดินก็ว่าไปนี่นะครับถอดมาครับเดี๋ยวทีนี้สนุจะใช้ตัวนี้ครับนี่ใช้คอมมันเลยครับเอามา test ดู ถ้าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเสียบครับตามนี้ครับหมับเข้าไป เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กนะครับคือการ test แบบนี้ถ้าเรามีคอมอย่างนี้เราสามารถ test ได้รุ่นอื่นเอามาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับเสียบปลั๊กครับผมหมับเข้าไปครับ โอเคเห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ โอเคครับอย่างนี้คือ เขาเรียกว่าชี้ชัดและชัดเจนบางตู้มันจะไม่กระพริบ2ครั้งมันจะกระพริบ10ครั้งเลย11ครั้งนั่นคือก็ฟันธงได้คอมเสียได้เหมือนกันแต่อันนี้มันเบิ้ลมาก่อน1 2นะครับแล้วก็กระพริบตาม10นะอาการอย่างนี้ตัวนี้คือหมายถึงว่าที่เห็นเช็คให้ดูแบบเอาคอมมา test ให้ดูแล้วคือคอมพังมันทำงานนะครับผมคือระบบน้ำยาคือปกติคือไม่มีการรั่วซึมแน่นอนเพราะว่าเราฟันธงได้ถ้าคอมทำงานแล้วไม่เย็นนั่นอีกอย่างหนึ่งนั่นคือหมายถึงว่าน้ำยาอาจจะรั่วซึมได้นะครับ LED ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้กระพริบ3ฟันธงได้เลยครับ บอร์ดนี้2บอร์ดนี้ไม่เสียสรุปแล้วง่ายๆคือคอมเสียนั่นเองนะครับผมถ้าหนูนำมาตรวจเช็คให้ดูคร่าวๆเป็นแนวทางถ้าเป็นช่างคือล้างระบบ แล้วครับผมแล้วก็เติมน้ำยาสามารถใส่คอมตัวใหม่เข้าไปได้เลยช่างหัดใหม่ก็ใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับผมก็ต้องทำการล้างระบบแล้วก็เปลี่ยนคอมเข้าไปนะครับและล้างทำระบบให้สะอาดถ้าทำระบบไม่สะอาดให้คอมดีขนาดไหนคอมตัวนั้นจะรับไม่ได้และคอมก็พังทันทีนะครับผมบางคนซื้อคอมไปแล้วไปเปลี่ยนแล้วคอมก็เสียใช้ได้ไม่ถึง 2-3 วันก็พังนั่นแหละคือหมายถึงว่าระบบของท่านไม่สะอาดนะครับผมไม่สะดวกไม่โล่งมันสามารถทำให้คอมนั้นพังได้แล้วจะไปโทษว่าคอมไม่ดีไม่ได้นะครับผมล้างระบบให้สะอาดทำระบบให้โล่งแต่ถ้าใครล้างระบบไม่สะอาดมันทำให้ระบบนั้นตันและคอมที่เราเปลี่ยนนั้นพังได้นะครับไม่ใช่ว่าเติมน้ำยาเติมจนหมดกระป๋องมีครับบางท่านถามมาว่าเติมมา1กระป๋องแล้วยังไม่เย็นเลยอันนั้นคอมพังแน่นอนนะครับผมน้ำยามันเกินปริมาตรเกินแรงเสียดทานของเขานะครับต้องให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับผมก็ทำไมไม่ชำนาญในการเติมโดยใช้วิธีคำนวณแบบช่างหนูเคยทำคลิปไปดูก็ไปไล่ดูได้ครับว่าวิธีการล้างระบบเติมน้ำยาทำอย่างไรข้าทำไมมั่นใจเขาใช้ระบบช่างเอาตามกรรมตามปริมาตรเขาจะเขียนไว้ในเพจในตู้ว่าใช้กี่กรัมนะครับผมสำหรับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ขั้นประมาณสัก70หรือ80 กรัมเพราะว่าทำตามนั้นถ้าเติมน้ำยาเกินคอมมีสิทธิ์พังได้ก็เดี๋ยวบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมช่างหนูไม่เปลี่ยนให้ดูสำหรับคอมตัวนี้มันเป็นคอมของ ซัมซุง อินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับมันต่างคิวต้องรอสั่งให้ตรงเบอร์เขานะครับผมอันนี้เป็นคอมอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนำมาตรวจเช็คได้แต่ถ้ายี่ห้ออื่นไม่เหมือนกันเช็คไม่ได้นะครับผมจะเอาซัมซุงพานาพวกยี่ห้ออื่นมาตรวจเช็คเหมือนกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมช่างหนูทำให้ดูเป็นแนวทางว่าคอมยี่ห้อเดียวกันมันตรวจเช็คด้วยกันได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ช่างหนูไม่ได้เปลี่ยนให้ดูเพราะว่าไม่มีคอมเบอร์ตรงนำมาให้ตรวจเช็คให้ดูว่าคอมมันทำงานนะครับผมแต่ใส่แทนกันไม่ได้ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมมีอะไรสาระดีๆและเกร็ดความรู้ที่ช่างหนูพอจะนำมาให้ดูและเพิ่มเติมได้ช่างหนูก็จะนำมาเสนอให้ได้รับ ได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนำไปปฏิบัติได้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูเป็นกำลังใจกันนะครับผมโอเคนะครับถูกต้องถูกต้อง ปลดออก งับนี่เดี๋ยวรอเปลี่ยนครับ